งานนี้แพทริกต้องผ่านด่านพ่อทั้งสองคนของเบสคำสิงห์คนนี้นี่เอง ก่อนหน้านี้ทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า สาวเบสรักวนีคำสิงห์ตั้งแต่โสดก็ฮอตแบบสุดๆ ทั้งงานเข้ารัวๆ รวมไปถึงมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบเพียบ แต่ดูเหมือนว่าจะมีหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี อย่างหนุ่ม patrick ปวริศหรือ patrick The One You Know ที่ทุกคนทราบกัน ได้มาขายขนมจีบสาวเบสอย่างเป็นประจำ และล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับ ถึงกับกรี๊ดกราดกันไม่หยุด โดยทั้งคู่ได้ควงกันมาไลฟ์คู่กันขายของจากผลิตภัณฑ์แบรนด์เบสเลิฟของสาวเบสนั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านด้วยกัน ก็ดูจะเข้าทางสาวเบสแบบสุดๆ พอดูเข้านอกออกใน หรือเข้าตามตรอกออกตามประตูอย่างชัดเจน และก็ยังขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างน่ารักมากๆ และอยู่ในสายตาผู้ใหญ่ตลอด เรียกได้ว่าเป็นการผ่านด่าน คุณพ่อสมรักและคุณแม่อ้อยได้เป็นอย่างดี แต่งานนี้หนุ่มแพทริกก็คงจะไม่ทราบว่าสาวเบสมีคุณพ่ออีกหนึ่งคนนั่นก็คือ คุณป้อน นิพนธ์ซึ่งเป็นบอสใหญ่ของทางช่องวัน ที่ดึงสาวเบสมาเล่นละครต่างๆ และดึงให้เป็นเจ้าหญิงละครเย็น ซึ่งดูคุณป้อนจะรักและเป็นห่วงสาวเบสอย่างมาก ซึ่งงานนี้ถ้าหนุ่มแพทริกต้องการจีบสาวเบสจริงๆ ก็น่าจะต้องมาขอคุณพ่ออีกคนของสาวเบสนะคะ เพราะดูคุณพ่อเขาก็ห่วงไม่ใช่น้อย ขนาดสาวเบสได้ไปงานแต่งงานของคนในวงการบันเทิงด้วยกัน งานนี้คุณพ่อยังดูเป็นห่วงอย่างชัดเจน และก็ยังบอกว่าการที่จะมาเป็นแฟนกับลูกสาวคนนี้ต้องมารู้จักกับคุณพ่ออีกด้วยนั่นเองค่ะ แบบนี้หนุ่มแพทริกทำคะแนนกับคุณพ่อสมรักแล้วอย่าลืมมาทำคะแนนกับคุณป้อนนิพนธ์บอสใหญ่ของทางช่องวันด้วยนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์และ patrick ปวริศ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ